เว้าข่าวชาวระเหว
ครับกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการของเรานะครับสำหรับรายการเล่าข่าวชาวระเหวอย่างที่บอกไปในช่วงต้นนะครับว่าวันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านสิทธิการรักษานะครับของเรานะครับนั่นก็คือคุณวิจิตรดาแน่นดีนะครับพยาบาลวิชาชีพชำนาญการหัวหน้าศูนย์ประกันสุขภาพโรงพยาบาลหนองบัวระเหวของเราสวัสดีครับพี่รักสวัสดีครับอ่านะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ดูไลฟ์นี้อย่างที่บอกไปนะครับว่าสามารถแชร์ได้นะครับแต่ว่าก็อยากให้แสดงความรู้สึกกันสักนิดนึงเนาะว่ามีความรู้สึกอย่างไรต่อรายการของเราบ้างอ่ะเข้ามาสู่เรื่องของสิทธิการรักษาของเราดีกว่าครับพี่รัก
ค่ะ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าในประเทศไทยตอนนี้ครับมันมีสิทธิการรักษาอะไรบ้างเอ่ยที่
ค่ะ อ่า สำหรับสิทธิ์การรักษาพยาบาลของประชาชนคนไทยนะคะ
ครับ
ก็สิทธิ์หลักๆนะคะ จะมีอยู่ประมาณ สาม สิทธิ์นะคะ
สามสิบอืมครับ
สิทธิ์แรกก็คือสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ หรือบัตรทองที่เราคุยกันพูดกันเนาะจนติดปากนะคะ
ครับอ๋อคือสิทธิบัตรทองอ๋อ
สิทธิ์ที่สองก็คือเป็นสิทธิ์ข้าราชการซึ่งในส่วนของสิทธิ์ข้าราชการนี่ก็จะมี
ครับ
อ่า สิทธิ์ข้าราชการที่เบิกจากกรมบัญชีกลางเหมือนพวกเราอะค่ะเหมือนพวกเราเนาะ
ครับ
แล้วก็
อืม
สิทธิ์เบิกกรุงเทพมหานคร สิทธิ์เบิกอบทหรือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นนะคะ
อืม
อันนี้คือสิทธิ์ของข้าราชการ
ครับ ครับ
ส่วนสิทธิ์ที่สามก็คือสิทธิ์ประกันสังคมนะคะ
อืม
สิทธิ์ประกันสังคมก็จาก อ่า บริษัทหรือโรงงานที่มีลูกจ้าง อย่างน้อยหนึ่งคนขึ้นไปก็ต้องทำสิทธิ์ประกันสังคมให้กับลูกจ้างอะค่ะ
อ๋อจะต้องมีสิทธิประกันสังคมตอนนี้ก็หลักๆก็จะมีแค่สามสิทธิ์เนาะนะครับทีนี้อ่าเราจะตรวจสอบสิทธิ์ของเราได้อย่างไรบ้างครับจะตรวจสอบจากไหนด้วยตนเองบ้างครับพี่รัก
ใช่ค่ะ อ่า นะคะ ในส่วนของเราจะรู้ได้ไงว่าเรามีสิทธิ์เนาะ ก็คือเราสามารถตรวจสมัยนี้ค่ะ
ครับ
อ่า การเทคโนโลยีเนาะมันเจริญเนาะ
ครับ
เราสามารถตรวจสอบผ่านระบบ หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะโทรฟรีจากสปสชนะคะ
หนึ่งสามสามศูนย์อ๋อ ก็คือโทรไปเลย
หรือเว็บไซต์ของสปสชนะคะ
ครับ
หรือว่าโรงพยาบาลที่เราไปใช้บริการหรือว่ารพสตที่ใกล้บ้านเรานะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยหรือว่า
ครับ อ๋อ ตรวจสอบสิทธิ์ได้เลย
แอปสปสชนะคะ ผ่านระบบมือถือก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะรู้ว่าเรามีสิทธิ์อะไรนะคะ
อ๋อโอเคแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเราตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับพบว่ามันเราไม่มีสิทธิ์อะเรามันมันขึ้นสิทธิ์ว่างอะครับหรือว่าสิทธิ์บัตรทองเนี่ยมันหมดอายุอะครับที่รักเราต้องดำเนินการยังไงบ้างเอ่ย
อ่า ค่ะ ค่ะ คือถ้าเราตรวจสอบสิทธิ์แล้วเราจะเจอนะคะ อันดับแรกคือสิทธิ์ว่าง สิทธิ์ว่างคือไม่มีสิทธิ์อะไรเลยนะคะ
อืม ครับ
ส่วนที่สองก็คือเป็นมีสิทธิ์อยู่แต่ว่าบัตรอ่ะมันหมดอายุคือสิทธิ์หมดเนาะ
ครับ อืมครับ
ก็จะมีบ้าง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรามาอยู่อำเภอละเวจริง แต่ว่าสิทธิ์อยู่ที่อื่นนะคะอันนี้ที่เราจะเจอนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ในส่วนที่เราเจอสิทธิ์ว่าง ก็เราสามารถดำเนินการขอขึ้นสิทธิ์นะคะ ขอขึ้นสิทธิ์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หรือว่ารพสตใกล้บ้านก็ได้นะคะ
อืม ครับ
โดยเอกสารที่เราจะขึ้นทะเบียนสิทธิ์ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนในในคนที่มีบัตรประชาชนนะคะ
อ๋อ ครับ
ในส่วนของเด็กถ้าไม่มีบัตรประชาชนก็ใช้ อ่า สำเนาใบเกิดนะคะ
ครับ อืมอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ ส่วนการต่อบัตรสมมติบัตรหมดอายุแก่น้องนัดเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็สามารถถ่ายเอกสารบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านต่อบัตรต่อต่อจากสิทธิ์อะนะคะให้มันมีสิทธิ์ต่อนะคะ
บ้าน อืมอืมอืมครับ ครับ
หรือว่ากรณีย้ายสิทธิ์นะคะกรณีกรณีย้ายสิทธิ์คือตรวจสอบสิทธิ์แล้วมีสิทธิ์อยู่ที่อื่น
ครับ ที่อื่น
เราก็สามารถย้ายสิทธิ์ได้เช่นเรามาอยู่ในอำเภอหนองบัวระเวจริงแต่ว่าเรายังไม่ได้ไม่ได้ย้ายสิทธิ์มาจากที่อื่นอาจจะมีสิทธิ์อยู่ที่อำเภออื่นหรือจังหวัดอื่น
ครับ ไม่ได้ย้ายมาจากที่อื่นอ๋อ ครับ
เราก็สามารถ ย้ายมาได้ย้ายมาใช้สิทธิ์ที่นี่ได้โดย ประเด็นแรกก็คือมาทั้งตัวและก็มาทั้งบ้านเลขที่ก็คือมาอาศัยอยู่จริงเลย
อ่ามาทั้งหมดเลย มาอยู่จริง
ก็คือสามารถใช้เอกสารสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนอย่างละแผ่นติดต่อทำได้เลยนะคะหรือว่ามาอยู่เฉยๆยังไม่ได้ย้ายสิทธิ์คือที่อยู่ยังอยู่ที่เดิมอยู่ก็สามารถใช้ได้โดยขอหนังสือรับรองจากเจ้าบ้านที่เรามาอาศัยอยู่หรือบิลค่าน้ำค่าไฟใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟที่เราใช้นะคะ
อืมครับ อืม ครับ
สามารถยื่นได้แล้วก็พร้อมกับบัตรประชาชนหรือสำเนาทะเบียนบ้านที่ที่เดิมของเรานะคะ
อืมนั่นเองนะครับอ่าถ้าสมมุติว่าเอ๊ะเราทำเรื่องย้ายสิทธิ์มาแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยไหมหรือว่าอาจจะต้องรอกี่วันนะครับหรือว่าแล้วก็ในปีหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะเราสมมุติเราไปไปกลับไปกลับหลายที่ครับเราสามารถย้ายสิทธิ์ได้กี่ครั้งครับในปี
ค่ะ ค่ะอ่าประเด็นแรกที่น้องนัทถามนะว่ากรณีย้ายสิทธิ์ต้องรอไหมก็คือตอนนี้ค่ะปีหกสี่เป็นต้นมาเนี่ยค่ะ
อืม ครับ ครับ อืม
ย้ายสิทธิ์วันนี้สามารถใช้สิทธิ์วันนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องรอสิบห้าวันเหมือนเดิมนะคะ
ใช้ได้เลยเนาะ อ๋อแต่ก่อนอาจจะต้องรอสิบห้าวันใช่ไหมครับถึงจะใช้สิทธิ์ได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ปีนี้คือยื่นวันนี้ใช้สิทธิ์ได้เลยนะคะ
ปีนี้ก็คือใช้ได้เลยครับอ๋อครับ
ค่ะแล้วทีนี้น้องนัทถามว่าเออกรณีย้ายสิทธิ์สามารถย้ายบ่อยได้มากน้อยแค่ไหนในปีหนึ่งเนาะก็คืออ่าระเบียบของกระทรวงก็คือย้ายได้ปีละสี่ครั้งป
ใช่ใช่ครับ ปีละสี่ครั้งีเลยโอ้โฮย้ายกันไปสิ
ละสี่ครั้งคือ ตั้งแต่หนึ่งตุลา
<laughs> ครับ
ถึงสามสิบกันยาของทุกปีคือปีงบประมาณไม่ไม่ใช่ปีปฏิทินนะคะ
ครับ ปีงบประมาณหนึ่ง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่มกราเนาะแต่เราจะเริ่มที่เดือน
ใช่ค่ะ ตุลาค่ะหนึ่งตุลาถึงสามสิบกันยาของทุกปีอันเนี้ยเราย้ายสิทธิ์ได้สี่ครั้ง
ตุลาอ๋อ สิบกันยาของทุกปี สี่ครั้งอ๋อก็ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะครับแล้วทีนี้สมมุติว่าอ่าเราตรวจสอบสิทธิ์เรารู้สิทธิ์เราของเราทุกอย่างแล้วครับพี่รัก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะเดินเข้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลเราเนี่ยเราจะต้องเอาอะไรมาบ้างครับเพื่อเป็นการยืนยันครับ
ค่ะก็คือพอเราตรวจสอบสิทธิ์มีสิทธิ์แล้วเราสามารถใช้สำเนาเอ่อบัตรประชาชนนะคะ
ครับ บัตรประชาชน
บัตรประชาชนในคนผู้ใหญ่ที่มีแล้วเนาะแต่ถ้าเด็กยังไม่มีก็ใช้สำสำเนาทะเบียนบ้านหรือใบเกิดก็ได้ท่มีเลขบัตรประชาชนนะคะให้ให้มาแสดงสิทธิ์อยู่มาเขาเรียกว่ามาเปิดสิทธิ์อยู่ที่โรงพยาบาลเพื่อยืนยันตัวตนว่าคนที่มารับบริการกับบัตรประชาชนคือคนคนเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญคือป้องกันการสวมสิทธิ์ด้วยค่ะ
อืมสำหรับคนที่มีแล้ว อืมคีรับ ที่มีเลขบัตรประชาชน อ๋อครับ อ๋อ ป้องกันการสวมสิทธิ์ด้วยนะครับก็ถ้ามีบัตรประชาชนเนาะก็ใช้บัตรประชาชนเลยใช่ไหมครับหรือว่าถ้าแบบเด็กมากก็จะใช้แบบเป็นใบเกิดใช่ไหมครับโอเคนะครับทีนี้อ่าหลายคนอาจจะสงสัยอะครับพี่รักสมมุติว่าเอ๊ะเราอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งต่างอำเภอแล้วอยู่หรือหรือว่าเราอยู่ที่ต่างจังหวัดอีกต่างจังหวัดเงี้ยครับเราสามารถรักษาข้ามเขตได้ไหมครับพี่รัก
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เออ
อ่ารักษาข้ามเขตได้ค่ะก็คือสมมติอ่าสมมติยกตัวอย่างน้องนัทเนาะน้องนัทมีบัตรทองอยู่จังหวัดขอนแก่น
ครับ อ้อครับ
แล้วมาป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัวระเวก็สามารถใช้สิทธิ์ได้
อา ครับ
โดยเขาจะมองว่าเขาจะดูเกณฑ์การพิจารณาการใช้สิทธิ์คือหนึ่งอุบัติเหตุหรือฉุกเฉินไหมฉุกเฉินไหมนะคะ
อ๋อไม่เหตุฉุกเฉิน
ถ้ากรณีอุบัติเหตุหรือฉุกเฉิน ใช้สิทธิ์ข้ามเขตได้โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยโดยแสดงตนคือบัตรประชาชน
อ๋อ ใช้ได้เลย บัตรประชาชนอย่างเดียวก็ได้เลยอ๋อ
ใช่ค่ะค่ะ
โอเคก็คือเราสามารถใช้สิทธิ์ข้ามเขตได้เนาะใช่ไหมครับ
ได้ค่ะค่ะ
ทีนี้ถ้ากรณีอุบัติเหตุนะครับจราจรเราใช้สิทธิ์บัตรทองได้ไหมครับพี่รักหรือว่าอ่าการคุ้มครองของบัตรทองเนี่ยอ่ามันครอบคลุมอะไรบ้างที่มันคุ้มครองอะไรที่มันไม่คุ้มครองอย่างนี้ครับ
อ่า ค่ะในส่วนของบัตรทองที่คุ้มครองเนาะก็คุ้มครองตั้งแต่การรักษาพยาบาลทั่วไปค่ารถส่งต่อเนาะอ่า
ครับ อืม
การตรวจคัดกรองต่างๆที่มีความจำเป็นที่มีความจำเป็นหรือมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์นะคะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็การส่งเสริมสุขภาพเช่นอ่าการฉีดวัคซีนในเด็กในเด็กเนาะการวางแผนครอบครัวหรือการฝากครรภ์อันเนี้ยค่ะสามารถใช้สิทธิ์ได้แต่ในส่วนที่บัตรทองไม่คุ้มครองก็คือหนึ่งการตรวจหรือรักษาอะไรที่มันเกินความจำเป็น
ครับ ครับ ใช้สิทธิ์ได้ อือฮึ
การทำศัลยกรรมต่างๆ เช่นดัดฟันเสริมจมูก
อ๋อ
อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ หรืออุบัติเหตุจราจรนี้ใช้ไม่ได้เลยค่ะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่ากฎหมายบังคับว่าถ้าเป็นอุบัติเหตุจากรถอ่ารถล้มรถชนกันหรือตกจากรถอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ
เขาให้ใช้สิทธิพรบก่อนถึงจะมาใช้สิทธิบัตรทองใช่ค่ะ
เป็นพรบก่อน อืมโอเคก็แสดงว่าต้องมีพรบก่อนเนาะถึงจะมาที่สิทธิ์บัตรทองใช่ไหมครับพี่รักทีนี้อ่าสิอ่านโยบายอะครับสามสิบมันมีจะมีนโยบายใหม่ของปีนี้ก็คือสามสิบบาทรักษาทุกที่เนาะนะครับทีนี้อ่านโยบายนี้มันเป็นมายังไงครับแล้วเขาจะเดิมดำเนินการยังไงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ก็คืออ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะนโยบายหลักๆที่มันเกี่ยวกับพวกเราผู้ปฏิบัติเนาะก็จะมีนโยบาย
ครับ
สามสิบ บาทรักษาทุกที่
ทุกที่เนาะ
อ่าทุกที่ค่ะแต่ทุกที่นี้คือมีการนำร่องอยู่เขตกรุงเทพมหานคร
ครับ อ่าครับ
กับเขตเก้าเขตเก้าของเราคือมีสี่จังหวัดคือนครชัยบุรี
ครับ สี่จังหวัด ครับนครนครชัยบุรีอ่าอาจจะสงสัยว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับพี่รัก
อ่า อ่า อ่านครราชสีมา
นครราชสีมา
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ
บุรีรัมย์สุรินทร์
บุรีรัมย์แล้วก็สุรินทร์นะครับก็เลยเป็น
ค่ะในในสี่จังหวัดเนี้ยคนไข้ที่มีบัตรทองหรือผู้รับบริการที่มีบัตรทองในสี่จังหวัดเนี้ย
ครับ ครับ
สามารถไปใช้บริการที่ไหนก็ได้ในสี่จังหวัดนี้โดยไม่ได้ดูว่าเป็นอุบัติเหตุหรือฉุกเฉินหรือเปล่าแต่เราต้องมีบัตรประชาชนให้เขาตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าคุณมีสิทธิ์อยู่ตามสี่จังหวัดนี้
อ๋อ อ๋อคือใช้บริการได้เลย ตรวจสอบสิทธิ์ได้ อ๋อ
ค่ะ
ก็คือสมมุติว่าเอ๊ะเราอยู่ที่อ่าบุรีรัมย์ใช่ไหมเราอยากจะมาใช้สิทธิ์ที่ละเวเนี่ยก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับอ๋อก็คือ
ใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะได้
ก็เสียก็สมมุติว่าเสียสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อ่าถ้าถ้าเป็นบัตรสามสิบบาทก็จ่ายสามสิบบาทแต่ถ้าเป็นบัตรที่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมก็คือไม่ต้องเสียเลยใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ต้องเสียเลยโอ้ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคแล้วก็มีนโยบายเกี่ยวกับมะเร็งใช่ไหมครับพี่รัก
ค่ะแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับเราก็คือมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้ที่พร้อมนั่นหมายความว่าคนไข้ที่เป็นมะเร็งได้รับการวินิจฉัยจากแพทย์แล้วว่าเป็นมะเร็งเราสามารถไปใช้บริการโรงพยาบาลที่มีที่เขามีศักยภาพในการรักษามะเร็งโดยไม่ต้องผ่านระบบส่งต่อคือคนไข้สามารถไปได้เลย
อ๋อ อ๋อ ครับครับ ไปได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะเขาเน้นการเข้าถึงของผู้ป่วยในกลุ่มนี้ค่ะเดิมก็คือกลุ่มมะเร็งเนี่ยต้องรอรอรอคิวเนาะรอคิวทำ
อืม ครับเอ่อรอคิว
อ่าทำเคมีบำบัดหรือรังสีรักษาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็
<laughs> ครับ ครับ
ต้องผ่านระบบส่งต่อ ทีเนี้ยปีนี้นโยบายของกระทรวงสาธารณสุขก็คือเน้นการเข้าถึงในกลุ่มผู้ป่วยโรคมะเร็ง
อืม ก็คือ เข้าเข้าถึง อ๋อครับก็คือสามารถเดินเข้าไปได้เลยในโรงพยาบาลที่สามารถรักษาได้ใช่ไหมครับพี่รักอ๋อ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ โดยไม่ต้องผ่านระบบส่งต่อจากโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์อะค่ะ
ไม่ อ๋อ อ๋อคือไม่ต้องมาขอที่ละเวเลยสมมติไปที่มหาราชนี่ก็ไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคนั่นก็เป็นข้อดีของระบบใหม่นะครับโอเควันนี้ก็ได้รับความรู้ดีๆนะครับหลายหลายท่านคงจะแบบอาจจะไม่เคยทราบมาก่อนว่าจริงๆเรามี
ค่ะ ใช่ค่ะ
Update เนาะมาเยอะพอสมควรนะครับพี่รักเนาะนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับพี่รักจิรดาแน่นดีนะครับพยาบาลชำนาญการหัวหน้างานศูนย์ประกันสุขภาพโรงพยาบาลหนองบัวระเหวของเรานะครับสวัสดีครับโอเคแล้วก็ขอขอบคุณนะครับทุกภาพทุกคลิปนะครับที่เรานำมาใช้ในการประกอบในการไลฟ์สดในครั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับในการให้ความรู้ให้กับประชาชนด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกับพวกเรานะครับอีกครั้งกับรายการ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เว้าข่าวชาวละเว
เว้าข่าวชาวละเวครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เว้าข่าวชาวละเว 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 เว้าข่าว